สวัสดีครับพี่น้องเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกครับพี่น้อง มื้อนี้มาเข้าครัวเป็นเมนูไทยอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็น หมูเนาะครับสันคอหมูหรือว่า ก็จะมีหนังมันหวางเนาะครับเนาะผมจะมา ทำเมนูผัดกะเพราครับมื้อนี้ก็จะมีเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเป็นถั่วฝักยาวหั่น และตัวนี้ก็จะเป็น พริกไทยอ่อน ใบกะเพราครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหอมกับ พริกหยวกครับพอได้ใส่เพราะมีผักเนาะครับเนาะ ไปครับ ไปเริ่มต้นกันเลยครับ ใส่จักหน่อยครับ ใส่น้ำมันจักหน่อย พอได้เจียวกระเทียมครับ เจียวมันหอมลงไป ครับ เติมหมูลงไปเลยครับ ครับซอสหอยครับ ใส่ปลาเขียวครับ ผงปรุงรสครับ น้ำตาลทรายนิดหน่อยครับ หอมครับ หอมกับพริกหยอดใส่ลงไปครับ ครับ ที่จริงเขาก็บ่ใส่ผักกันเนาะครับเนาะเขาก็ ต้องการผักครับ กินผักนิดๆหน่อยๆเสริมกัน ครับรู้สึกว่าน้ำมันน้อยครับเติมน้ำด้วยหน่อย ใส่น้ำน้อยหนึ่งนะครับเนาะ โอเคครับ ในเรื่องเนี่ย หอมสุกเลย ใส่กะเพราลงไปเลยครับ ผมผ่อนไฟลงครับมัน แห้งเกิน เดือนใหม่หมอ รสชาติก็ ท่านได้ ชิมมึงอยู่พี่น้องเอ้ยนัวบ่ อยากจืดแน่อยู่ครับน้อยหนึ่งครับ เดี๋ยวเข้ามาเติมซอสลงน้อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราไปกินกับข้าวมันอาจจะจืดครับเพราะว่ามันผักหลายมันก็ได้จืด เผาหมู สูตรผักครับ สูตรใส่ต้นหอมเอ้ยใส่หัวหอมโอเคครับเรียบร้อยครับ ขออนุญาตปิดไว้สักพักครับให้มันหอม นี่ครับ ผัดกะเพรา อาหารจานเดียวครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละครับ ตาอร่อยบ่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ หนุ่มเมืองชลขออนุญาตไปกินข้าวก่อนครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ บ๊ายบายครับ